รีวิวเที่ยวหัวหิน 1 วันกับงบ 1,000 บาท และพาไปจุดเช็คอินยอดนิยม รับรองเลยว่าแต่ละที่สวยมากๆ คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะสวยกันแค่ไหน เริ่มแรกเราจะไปขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงนะครับ ขบวนรถนำเที่ยวพิเศษ 911 นะครับ ซึ่งขบวนนี้จะเดินทางจากกรุงเทพหัวลำโพงไปยังสวนสนปฏิพัฒน์รถออกจากหัวลำโพงเวลา 6:30 น.แต่ผมกับแฟนตกลงเลือกที่จะลงสถานีหัวหิน เราจะเน้นเที่ยวหลาย ๆ ที่ในวันเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะคะ หลังจากนั้นรถจะจอดอีกทีเวลา 8:30 น.พักกินข้าวเดินเที่ยวชมที่จังหวัดนครปฐมนะครับ หลังจากที่เรานั่งรถเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็มาถึงจังหวัดนครปฐมนะครับ เอาจริงๆ ส่วนตัวผมชอบที่นี่มากๆเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้ามันเป็นอะไรที่แบบสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะครับ ผู้คนที่นี่นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองมากเลยนะครับทำให้ผมย้อนนึกไปถึงบรรยากาศเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเลยครับ หลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็เดินเที่ยวชมอะไรเสร็จนะครับ ก็มารอรถไฟที่สถานีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับจะทำการถอยรถไฟกลับมารับเรานะครับ ก็ทุกคนนะครับที่กำลังเดินเที่ยวอยู่อย่าหลงลืมเพลินนะครับ ถ้ามาไม่ทันเวลาที่กำหนดไว้นะครับ รับรองเขาไม่รอเราแน่ๆนะฮะ อันนี้ผมก็หาอะไรกินก่อนนะครับ ก็รู้สึกหิวมากๆเลยจากที่นั่งรถไฟมานาน ตอนนี้หลังจากที่เรานั่งรถไฟมาเป็นเวลานานนะครับ ก็ถึงสถานีหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไปนะครับ เนื่องจากผมก็หลับตลอดทางเลยนะครับ ระหว่างมา <laughs> ที่นี่เขาก็จะมีห้องน้ำไว้บริการสำหรับผู้ท่องเที่ยวนะครับ รับรองว่าสะอาดมาก แล้วก็สถานที่สวยมากๆเลย หลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จก็ขอถ่ายรูปเช็คอินสักนิดนึงนะครับ หลังจากได้รูปกันแล้วนะครับ เราก็จะไปหากินข้าวเที่ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับกับก๋วยจั๊บนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ 40-50 เลย แต่ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติดีเลยนะครับ แล้วก็อร่อยมาก แถมพี่แม่ค้าก็ใจดีแล้วก็น่ารักมาก พูดสุภาพมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
หัวหินค่ะ
ล่ะ
ใช่
ใช่เปล่า เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ดีมาก
ล่ะ ใกล้ถึงกัน
ใกล้แล้วนั่นไงทะเล
หลังจากที่ผมไม่ได้มาทะเลในรอบหลายปี มันก็ทำให้ผมได้มีความสุข แล้วก็หลังจากที่ผมทำงาน เจอปัญหาแบกรับ ความกดดันต่างๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่พอวันนี้นะครับผมได้มา ทะเลนะครับ กลับมาเยือนในรอบหลายปี มันก็ทำให้ใจผมมันฟื้นฟูขึ้นมา เหมือนกับว่า ได้รับพลังงานดีๆ ผมได้มองรอบๆตัวนะครับ ก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ รวมถึง สิ่งต่างๆ บรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะครับ บางทีความสุขคนเรามันก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายครับ เพียงแค่ว่าเราได้ใช้ชีวิต ให้มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ ผมคิดว่ามันก็คงจะเพียงพอแล้วครับ หลังจากที่เราเที่ยวทะเลเสร็จเราจะไปไหว้พระที่เขาตะเกียบกันนะครับ ที่นี่บรรยากาศก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ ส่วนมากเท่าที่สังเกตนะครับก็ไม่ค่อยมีคนนะครับวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาได้ถูกจังหวะพอดี ก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบสงบ แต่รู้สึกว่าเหมาะสำหรับคนที่มาสายท่องเที่ยวแบบเน้นความเป็นธรรมชาติส่วนตัว หรือว่าจะมานั่งดูวิวชิลๆบนยอดเขาก็ได้นะครับ บันไดที่ขึ้นเนี่ยผมไม่ได้นับนะว่ากี่ขั้น แต่รู้สึกว่าก็เหนื่อยเอาแรงพอควรเลยครับ และแล้วก็มาถึงยอดเขาด้านบนสูงสุดนะครับ วิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวครั้งแรกก็จะรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยนะครับ แล้วก็บอกตรงๆว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย นั่งชิลๆ จะขึ้นมาไหว้พระหรือว่ามาชมวิว ก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกผมรู้สึกดีมากเลย พอขึ้นมาด้านบนมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าไม่ได้สัมผัสเองอ่ะ มันก็บอกไม่ถูกครับว่ามันรู้สึกยังไง แต่ที่แน่ๆ ผมอยากอยู่ตรงนี้นานๆมาก เพราะว่ามันรู้สึกได้ผ่อนคลาย มีความสุขกับวิวบรรยากาศแบบนี้มากๆ หลังจากนั้นเดินไปอีกนิดนะครับ ก็จะเจอเขาตะเกียบ ตรงนี้บอกได้เลยว่าวิวแบบดีโคตรๆ และนี่เป็นชายหาดสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าชายหาดหัวหินนะครับ ซึ่งอยู่ตรงเมืองหัวหินเลยนะครับ ห่างจากรถไฟไม่ไกลนะครับ ชายหาดนี้ก็นับว่าเป็นชายหาดที่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่านักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ แต่ก็เป็นสีสันแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็มีเช่าม้าด้วยนะเช่าม้านี้ก็น่าสนใจแต่ยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าเราเหลือเวลาไม่มากเลยนะครับ ต้องรีบกลับไปขึ้นรถไฟนะครับ หลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็จะได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ เราก็มารอที่สถานีรถไฟนะครับ ทางหัวหินนะครับ อันนี้ก็รอขบวนรถไฟมารับนะครับ ก็ทริปนี้นะครับเป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปเที่ยวก็ลองไปเที่ยวกันดูได้นะครับ งบทั้งหมดก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ไม่เกิน 1,000 บาท ก็รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอแนวนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อยากให้ไปเที่ยวที่ไหนต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับ